สี่สิบ นะครับ จากตรีโกณมิตินะ ข้อนี้เกี่ยวกับตรีโกณมิตินะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยเท่ากับข้อใด ตรงนี้พี่ทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับ ก็บวกหนึ่ง cos x เนี่ย คูณด้วย sec x บวก tan x แบบนี้นะครับ ลบ หนึ่ง ลบ cos x นะครับ พี่ก็คูณด้วยตัวนี้ถูกปะคูณด้วย sec x ลบ tan x แบบนี้นะโดยที่ตัวส่วนจะได้เป็นอะไรครับ ก็เอา sec x ลบ tan x คูณกับ sec x บวก tan x ลบ tan x คูณกับ sec x บวก tan x ซึ่งตรงนี้นะครับ เมื่อคูณกันนะ มันจะได้ sec ยกกำลังสองลบ tan x นะครับ ยกกำลังสอง ตรงนี้คือเอกลักษณ์ตรีโกณถูกปะไปทบทวนนะ เอกลักษณ์ตรีโกณมีอะไรบ้างนะครับ sin ยกกำลังสอง x บวก cos ยกกำลังสอง x เท่ากับหนึ่ง sec ยกกำลังสอง x ลบ tan x ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งเนี่ย แล้วก็ cosec ลบ sec นะครับนะ sin บวก cos sec ลบ tan cosec ลบ sec นะครับ ลองไปทบทวนนะเอกลักษณ์มีอะไรบ้าง ซึ่ง sec ลบ tan ตรงนี้มันเท่ากับหนึ่งถูกปะดังนั้นนะครับตรงนี้พี่ก็กระจายเข้าไป จะได้อะไรครับ จะได้ sec x บวก tan x นะครับ บวก cos x sec x บวก cos x บวก tan x นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะ ลบ ตรงนี้พี่ใส่วงเล็บไปก่อนนะครับ ยังไม่กระจายเครื่องหมายลบเข้าไป จะได้ลบ จะได้ sec x ขออภัย sec x ลบ tan x ลบ cos x sec x บวก cos x tan x กระจายเครื่องหมายลบเข้าไปนะครับ กระจายลบเข้าไปตรงนี้ได้ลบ sec x ถูกปะตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบนะครับ ดูซิอะไรตัดกับอะไรได้บ้างนะ sec x ตัดกับ sec x หายถูกปะบวก sec x ลบ sec x หายไปนะครับ บวก tan x กับบวก tan x ตรงนี้ได้สอง tan x โอเค cos sec x นะครับ บวก cos sec บวก cos x sec sec x ตรงนี้นะครับ กับบวก cos x sec x ตรงนี้ได้บวกสอง cos x sec x แบบนี้ สุดท้ายบวก cos x tan x อ่ะ ตรงนี้ไม่มีเครื่องหมายบวกนะ บวก cos x tan x นะครับ กับลบ cos x tan x ตรงนี้ก็หายไปนะ ค่าที่ได้ก็จะได้แบบนี้ออกมาสอง tan x ตรงนี้นะครับ sec x ตรงนี้มันคืออะไรครับ มันคือหนึ่งส่วน cos x cos x ตัด cos x ก็หายไปถูกปะก็จะเหลือแค่สอง tan x บวกสอง พี่ดึงสองออกมานะครับ จะได้สองคูณด้วยนะ จัดให้รูป จัดรูปให้เหมือนในคำตอบครับ ก็คือสองคูณด้วยหนึ่งบวก tan tan x นั่นเองนะครับ ดังนั้น สี่สิบ ตอบข้อหนึ่งจบนะครับ